สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาดูสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็คริปโตเคอเรนซีกันนะครับผมในวันที่ 22 มกราคม 2567 กันนั่นเองนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมนะจะได้เรามาเจอกันบ่อยๆนะครับผมทุกครั้งที่ผมอัปเดตนั่นเองเอาละมาก็ก่อนอื่นเลยขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับผมกับ OKX นะครับซึ่ง OKX นะครับผมตอนนี้ก็จัดแคมเปญนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของ Solana Super Season นั่นเองนะครับผมก็แน่นอนว่า เอาSolana ตรงนี้นะผม Super Season เนี่ยเขาจะให้เข้าสู่เว็บ 3 นั่นเองก็คือเหมือนกับเป็นการทำฟาร์มทำ stake อะไรพวกนี้นะครับผมกับ OKX นั่นเองนะครับผมซึ่งมียิวอยู่ wave แรกเนี่ยจะรับเพียงแค่ 120,000 USDT นั่นเองนะครับผมก็เป็นการ boost yield นั่นเอง ก็มี AirDrop ให้ด้วยอะไรด้วยนะผมกด Farm Now เนี่ย เขาก็จะให้ Connect เกี่ยวกับเว็บ 3 นะผมก็เป็น wallet ใน เจ้าตัวของ OKX นั่นเองนะผมก็สามารถเข้ามากดเข้าไป ฝากเข้าไป ซื้อแล้วก็อะไรพวกนี้ได้นะครับผมเนี่ย ก็จะมีพวกเกี่ยวกับเรื่องของตัวที่อยู่ใน Solana เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับผมก็จะมี quest ให้ทำมากมายเลยนะฮะก็เข้าไปอ่านเข้าไปดูกันได้นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่สงสัยหรืออะไรยังไงนะครับผมก็สามารถเข้าไปคุยในไลน์กลุ่มกับผมได้นั่นเองนะอยู่ใต้ description เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับผมถ้าใครยังไม่มี account นะครับผมก็สามารถสมัครใต้ description นี้ได้อีกเช่นกันนะครับผมโอเค วันนี้เรามาดูกันนะครับผมว่า Bitcoin เป็นอย่างที่ผมว่าไว้ไหมครับผมนะก็อย่างที่ผมว่าไว้นะครับ ก็คือว่าทีเนี้ยมันดึงลงมาเสร็จแล้วใช่ป่ะมีการกลับขึ้นไปเพื่อ test ตรงนี้ถูกไหมซึ่งพอมัน test เรียบร้อยแล้วเนี่ย2วันให้หลังเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนี่นะครับผมก็เกิดการกระแทกลงมาแล้วก็ อันเนี้ยเหมือนกับว่าเป็นสัญญาณ confirm short ของแท้นะครับผมแต่ว่าทีเนี้ย ผมก็ยังมองว่าเป็น bullish อยู่นะเพราะอะไรเพราะว่ามันขึ้นมาสุดแล้วแล้วก็มีการห่างจากเส้นEMA 200 นะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยมันยังไงก็ต้องมีการดึงกลับอยู่ที่เส้น EMA 200 แน่นอนนะผมถ้าเกิดยังเป็น bullish อยู่นะ ส่วนการดึงกลับมาเนี่ย จะอยู่ที่ช่วงประมาณสักถ้าเกิดว่าคนจะเอา moonshot หรืออะไรนะผมก็รอแถวๆประมาณ 359 360 อะไรประมาณนี้นะผมก็รอกรอบด้านล่างตรงนี้นะเพราะว่ามันเป็นช่วงของ EMA 200 และก็เป็นกรอบแนวรับตัวหนึ่งนะครับผมที่สำคัญเลยตรงนี้เนาะ ส่วนวิธีการลงของมันเนี่ยมันก็จะลงมาประมาณเนี้ยลงเนี่ยใช่ป่ะอันนี้ test ก่อนใช่ป่ะแล้วก็ลงมาอย่างนี้แล้วก็อาจจะลงงี้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับในช่วงนี้ ถ้าถามว่า Long ได้ไหมไม่ได้นะผมต้องรอ short อย่างเดียวนะผมเนี่ย short เนี่ย short แล้วเนี่ยมันก็มีร่วงลงมาถูกป่ะ ก็ ดูจังหวะดีๆแล้วกันนะผมสำหรับคนที่เริ่ม short หรืออะไรอย่างนี้นะ แต่สำหรับคนที่รอเล่น long นะผมก็รอสัญญาณแบบ ง่ายๆยิ้มๆก่อนนะฮะอย่าระวังแบบ พุ่งสูงไปก็ต้องมี stop loss ด้วยนะครับผมส่วนเรื่องของ altcoin นะครับผม altcoin ก็ตอนนี้ ลงมาพร้อมกับเจ้าตัวของ Bitcoin เรียบร้อยนะครับผมซึ่งสัญญาณของเจ้าตัวของ altcoin เนี่ยก็ยังเป็นสัญญาณ short อยู่ใช่ไหมก็ตามนั้นนะครับผมนี่ก็มีการตัดกันลงมานะครับผมกับ CDC นะครับผม12 26เนาะ มีการห่างจากเส้นมาก็มีการ pullback เกิดขึ้นแน่นอนนะครับผมก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงสัปดาห์ 2 สัปดาห์ที่เป็นการ pullback ยาวๆนั่นเองดู time frame week เนี่ยผม ถามว่ามันยัง bullish ไหมมันก็ยัง bullish อยู่นะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเส้นนี้ยังเกาะอยู่ใช่ไหมเส้น 12เนี่ยยังเกาะอยู่นะแต่ว่า RSI ยังสูงอยู่ ก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับผมสำหรับมีตัวไหนพอจะเล่นได้มั่งก็รอฝั่ง short อย่างเดียวนะครับผมช่วงนี้ไม่มีอะไรมากโอเคก็ สรุปกันก็สัปดาห์นี้ก็ยังน่าจะ short กันทั้งสัปดาห์กันนะฮะ ก็ระวังไว้นิดนึงนะครับผมสำหรับคนที่เล่น long เนาะโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับผมรักทุกคนนะครับขอให้ได้กำไรทุกคนด้วยนะครับผมจุ๊บๆ